อันแน่ทัวร์ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์นะครับมาถึงแล้วสถานีรถไฟอยุธยาครับมากับพี่ชาญชัย .net <laughs> พี่ชัยก็ถ่ายคลิปอยู่ผมก็ถ่ายคลิปเดี๋ยวผมมารอ MR Hotsia ครับที่นี่นะแล้วก็ดูคลิปวิดีโอของอันแน่ทัวร์ครับให้ดูเสื้อใหม่ก่อน นี่ครับ ดูก่อนโลโก้ พี่ชาญเอาความกับพี่ชาญ นี่เป็นวิถีชีวิตของคนอยุธยานะกำลังขึ้นรถเมล์อยู่เลยที่ตรงนี้เขาเรียกว่ากรุงเก่าใช่ไหม
น่าจะกินกัน
กรุงเก่าผมไม่ค่อยมีข้อมูลไงพอดีพี่มากับพี่ชาญชัยพี่ฮอตเซียเขาน่าจะมีข้อมูลเขามีความหลังกันอยู่ผมจะมาดูความหลังของพี่ๆเขานะว่าเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวเดินชมตรงหน้าสถานีแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกัน ผม เดินดูอย่างนี้
เดินเลยครับนี่รถกบมั้งเห็นถ้าเราว่า
อ๋อเดินรถกบใช่ป่ะอ๋อผมเห็นในคลิปที่ฮอตเซียน่าจะมีมั้งรถกบอะไรเนี่ย
เป็น เออ เป็นมันก็คือสกายแลบแหละนะ
อืม
ถามว่าเครื่อง
อ๋อโอเค แต่สวยนะสถานีรถไฟเขา มีเกสต์เฮาส์กับร้านอาหารเต็มเลย
ฝั่งนู้นน่าจะมีรถเช่ามีอะไรเนี่ย
อืม
เพราะฝรั่งเวลาเขาเที่ยวเขาก็คงแบบหาจุด ต่อรถต่ออะไรดีนะ
ครับใช่เขาคงมีข้อมูลนะพี่นะ อ่ะนี่ครับมากับพี่ชันชัยเดินเดินเดินสักหนึ่งรอบครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ
เอาของพี่ชายนี่เขาได้กันน้ำได้นี่
กันได้อันนี้ตัวนี้กันได้
เออ
เน้นไปทางกันน้ำ นี่ดูบรรยากาศไปด้วยครับแล้วก็เดินไปด้วย เดี๋ยวพี่ชันชัยไปร้องในก่อนหรือว่าจะไปไหนดีกินกาแฟไหม
ไปข้างนอกก่อนเถอะเพราะว่าเขามาถึงประมาณสัก10:20อ่ะ
โอ้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าเนอะ
มีเวลาครึ่งชั่วโมงลองเดินเข้าไปในเกสนะไปกินกาแฟก็ได้
กาแฟเนี่ย เอามา ครับข้ามถนนก่อนเดี๋ยวเดินถ่ายคลิปสัก10 นาทีนะที่อยุธยาเพราะผมไม่เคยมาเลย
เที่ยวไปวัดนะ
<laughs> ขอเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนครับ <laughs> นี่ โอ้นี่ครับครั้งแรกเลยที่ผมมาเที่ยวแบบจริงๆนะที่อยุธยา
กาแฟกัน
นะ ดูบรรยากาศไปด้วยเดี๋ยวรอกินข้าวพร้อมพี่เขาดีกว่า กาแฟยังไม่เปิด อ๋อ
มีน้ำหวาน
ทานอะไรจ้าข้าวมันไก่เตี๋ยวไก่เตี๋ยวหมูจ้า
เอ๊ะมีกาแฟป่ะ
กาแฟไม่มี
มี
<laughs> เดินเล่นอยู่ได้พี่
เดินเลย
ไปพี่นำทางได้ แนะนำครับติดตาม Subscribe พี่ชาญชัยด้วยนะครับ
ท่านใจโดดเด่นสวัสดีครับ
<laughs> ไปด้วยกันครับงานนี้
ไป
อาจจะ
แล้วพี่ผมอาย
โอ้พี่ไม่ต้องอายหรอกพี่นะ แบบยังไงอะปกติไปก็พี่โจก็เหมือนกันพี่โจนี่ออกหน้าตลอดเลยนะ
ใช่นี่หน้าร้านนี้น่าจะมีกาแฟป่ะ
ได้ครับโอ้บรรยากาศดูดีบรรยากาศดีพี่ชาญ
น่าจะร้านนี้แหละตรงนี้ก็น่าจะเป็นรถเช่านะ เนี่ย
อ๋อโอ้แหล่งท่องเที่ยวเลย
นี่อย่างนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะ เนี่ยมีมอเตอร์ไซค์
นี่ครับมอเตอร์ไซค์ที่พักร้านอาหารเต็มเลย
ก็ถ่าย
สั่งมี coffee โอเคบรรยากาศดี
ร้านน้อง น้องนาย
น้องหนิงน้องหนิงเซอร์วิสบริการอาหารเครื่องดื่ม
น้องหนิง น้องหนิง
นั่งนี่ก็ได้บางพี่บรรยากาศดีหน้าสถานีเลย
หลายพันนะให้กับ
โอเคครับเราสั่งกาแฟเลยดีกว่า
มีแต่กาแฟร้อนค่ะ
อ๋อกาแฟเย็นไม่มีร้อนก็ได้เนาะ
ได้ครับ
สองแก้วค่ะ
ครับ
ใช่อ่ะ
นี่ร้าน ก็จะอ่านว่าน้องหนิง น้องหนิงเซอร์วิส
อืม
แต่นี่มันเป็นน้องนาย
น้องหนิงน้องนายอ๋อ
น้องนาง
ต้องเป็น NINE นะถ้าน้องนาย
เออ ชื่อร้านอะไรนะน้องหนิง
ร้านน้องนาย
น้องนายอ๋อ
ยอยักษ์กะลัน
เออ เช่าจักรยานมันเท่าไหร่ครับเนี่ย
40 บาทค่ะ
โอ้จักรยานมันละ40มอไซค์อ่ะ
มอเตอร์ไซค์200
200ก็ไม่แพงเนาะ
ไม่แพงครับปั่นหน
ส่วนมากฝรั่งอะนะ
ฝรั่งคนไทยก็มีค่ะเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ดีเนาะผมก็เพิ่งรู้นะว่าประเทศไทยก็มีแบบนี้ด้วยนะ <laughs> ดีเหมือนกัน
ถ่ายพี่ชาญชัยไปเยอะจะได้ออกจะได้ติดตามกันบ้าง
แต่ โอ้ขอบคุณครับ
<laughs> พี่โจก็ได้เยอะนะพี่โจได้ไป2,000 กว่าตอนแรกที่ผมไปเขาก็ มีคนตามเยอะเหมือนกันนะที่ดู
นี่ผมชอบเสื้อมากเลยนะผมขอถ่ายเนี่ย
อ่ะ
สกรีนค่อนข้างดีนะ
มันไม่ใช่มันเป็นไอ้นี่ไงมันเป็นแบบปริ้น เครื่องปริ้นที่เป็นแบบ เขาบอกปริ้นเสื้อได้ผมก็เลยลองไปทำดู
เออมันก็สกรีนดีอ่ะมันดูแล้วมันเหนียวมากเลยนะ
ครับโลโก้อันแน่ทัวร์ครับถ้าคนที่ตามผมก็จะเห็นเลยอย่างนี้เลย อีกหน่อยอาจจะทำขาย
เอ้ย
คงไม่มีนะคงไม่มีคนเอาหรอกนอกจากใส่เอา
มี อยู่
ใส่เอง
<laughs>
โอเคครับเอาดูเป็นบรรยากาศแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวผม เจอพี่ฮอตเซียหรือว่ายังไงหรือว่าไปไหนกับพวกพี่ชาญชัยเพื่อพวกพี่ฮอตเซียก็เดี๋ยวถ่ายกันอีกทีนึง
อ่ะ ผมว่าคนไหนที่มาเที่ยวอยุธยาแล้วดูคลิปนี้นะ ถ้าคิดว่าขี่มอเตอร์ไซค์ได้ขี่จักรยานได้เนี่ยหน้าทางรถไฟเขาก็มีเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์200จักรยาน40 บาท
อืม
ต่อวันนะแต่น้ำมันคงเติมเอง
อืม
ส่วนจักรยานต้องใช้แรงเอง
มีจำกัดเวลาไหมครับ
<laughs> กี่โมง
ถึงตั้งแต่เช้าค่ะ7 โมงถึง1 ทุ่ม
อ๋ออ๋อ 7 โมงถึง
อ๋อ
1 ทุ่ม
แต่ถ้าจะค้างคืนก็ได้
อืม
ที่นี่มีโรงแรมด้วยใช่ไหม
อ๋อ
มีค่ะ
เกสต์เฮาส์คืนเท่าไหร่
มีเกสต์เฮาส์มีโรงแรม
มีคืนเท่าไหร่ครับเนี่ย
โรงแรมก็น่าจะประมาณอยู่ที่500-600อะไรเงี้ย
อ๋อ500ก็ถือว่าสูงนะโอ้โห
600-700 เกสต์เฮาส์ก็300 200ก็มี50ก็มี
อ๋อ อ๋อหมายถึงโรงแรม เกสต์เฮาส์ก็ราคาเลยนะพี่นะ อ่ะ
แต่ไม่ร้อนนะแปลกนะนี่เขาทำได้อย่างนี้
ทำฝ้า
ให้ดูบรรยากาศเอาแค่นี้ก็แล้วกันนะกินให้นอนอร่อยกับอันแน่ทัวี่ร์
น ร้านแรกร้านกาแฟที่อยู่หน้ารถไฟเลยนะ นะ
อ่าใช่มากินกาแฟกันได้ครับที่นี่ จะปิดคลิปก็คุยเพลินอ้าวตั้งไปเลยเดี๋ยวรอกินกาแฟ
นั่งไปเลย เดี๋ยวผมต้องหน่อย
เอาละที่พี่ชาชัยถ่ายแล้วอันนี้ผมตั้งทิ้งไว้เสร็จแล้ว
ฟังไม่รู้เข้าติเปล่า
นี่ผมอยู่ ร้านกาแฟหน้าสถานีรถไฟนะเป็นร้านน้องนายนะน้องนายสวิต
เล่นเกมอยู่ค่ะค่ะ
กาแฟนี่ถ้วยเท่าไหร่ครับเนี่ย ถูกมากนะกาแฟ15 บาทนะ
พี่ถ่ายให้ดู
เอ้าก็มีเมนูตัวอื่นด้วยนี่นะกินอะไรนั่นนี่ อ๋อส่วนมากจะเป็นน้ำ
เดี๋ยวถามก่อน
น่ากิน
โอ้ยน่ากิน120 บาทมีต้มยำ
ตอนบ่าย
โอ้น่ากินดี
ผมสงสัยผมว่าเราจะต้องนั่งกินข้าว
กาแฟสด
เห็นคลิปเมื่อเช้าแล้วดูแล้วฝังใจเลย
อย่างนี้แล้วมั้ง อันนี้คุณอันแน่เอาตัวนะฮะดูทีมดังนี่ถ้าใครดู
ได้ยินป่ะ
YouTube ดูตรงนี้นะครับนี่
โลโก้นี่ครับ
ผมชอบมากเลยนะโลโก้นี้ อันนี้ถ่ายในไทยนี้
ไปถ่ายที่ภูเก็ตตอนไปล่องเรือไปเกาะราชาไปตกปลา
เห็นไหมมากรุงเก่าต้องเล่าความหลังได้
แต่ละรูปนี่จะรู้แล้วไปถ่ายที่ไหน
หมาใครอ่ะ ปูไหม
กาแฟเหมือนกาแฟสดเลยนะ
กาแฟสด
แค่ไหน มีหมาป่าด้วย
15 บาทเป็นกาแฟสดนะฮะในร้านน้องนายนะฮะมีเมนู
วันนี้ 15 บาทเหรอ
15 บาท
ไม่แพงนะ
แล้วก็ต้มมี ต้มข่าไก่
อ่ะโบวันนี้คนเก็บขวดไม่มาเก็บอ่ะ
ลองดูว่า
ไหนอ่ะ
วันเสาร์อ่ะ
มีอะไรพอจะกินกับกาแฟได้
เสาร์ที่แล้วมาแล้วไงเสาร์เว้นเสาร์
มีเฟรนช์ฟรายด้วยไม้ 50 บาท
เขามาเสาร์เว้นเสาร์
กินกาแฟก่อนแล้วกัน คุณอันแน่เป็นคนที่ชอบกินกาแฟไหม
กินทุกเช้าครับกินทุกเช้าเพราะว่าไม่ตอนเช้าไม่กินข้าวจะกินกาแฟเป็นหลัก
อ๋อ
จังหวัดอะไรอ่ะที่ลิงอ่ะ
กาแฟไม่ก็
เอา
แกงอะไรเงี้ยเช้าๆครับ
ป่าสองตัว
เออ
แล้วก็เที่ยงถึงกินแล้วก็เย็นถึงจะกิน
ที่มันมาอาละวาดลิงเล็กๆอ่ะกัดเด็กด้วยนะ
ก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่ดูแลตัวเองดีนะเพราะหน้าแก
กัด ตีเด็ก
ตัวจริงนี่หน้าเนียนมากเลยผมนึกว่าผู้
เขาก็ไปทำร้าย เข้า
อ๋อ
หญิง ถ้าใครเห็นตัวนี้ก็นึกว่าเป็นเกย์แน่ๆ
ไทย ไม่น่ามี
<laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเกย์หรือเปล่าแต่เขาบอกว่ามีเมียทุกประเทศ
ขออุปกรณ์ฉีด ยาสลบก็ไม่ให้
มีเมียไม่ใช่มีผัว
<laughs> ถ้ามีผัวนี่อีกเรื่อง
ไม่เกย์ครับ100%มีคนถามเป็นเกย์เปล่า
นั่นแหละ
เขาเคยใส่ยานอนหลับ
เออผมก็บอกว่า
คือหุ่นก็ได้นะครับแล้วก็หน้าตาผิวพรรณก็ได้
แท้ๆเขาเห็นลิงเปี้ยงทิ้งไม่เอา
ขนาดแกไปแบบลุยป่าแล้วจับปงจับปลาผิวพรรณก็ดีกว่าผมอีกอะ
ไม่จริงอ่ะพี่ชาชัยชมเกิน
มันทำอย่างนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวลอยเดี๋ยวผมจะลอยแล้ว
ทำแบบมือไงแล้วแบบกดตีนนะ
โอเค
น่าจะยิงให้ตกต้นไม้
นี่ก็เนี่ยฮะที่ร้านน้องนายก็จะมีให้เช่ามอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
ทะลึ่งนะ
200 บาทเป็นพวกคลิกนะพวกคลิก มีสกูปปี้มีจักรยาน
เคยไปเที่ยวอ่ะที่เขาวงพระจันทร์อ่ะ
20
เอารถไปจอดเราไม่รู้ว่าลิงเยอะแล้วเราก็ขึ้นไปเที่ยวขากลับมามันแทะรถ
มอเตอร์ไซค์ 200 มันไม่แพงนะโอเค เจอกันคลิปหน้าครับ
พอเอาหินเฟี้ยงมันทำมัน
พูดเรื่องเกย์
เรื่องเกย์
มีคนดูในเนี้ยใน YouTube อ่ะ แอดมาเยอะแล้วมาคุยต้องคุย
ผมจะหาว่าอย่างงี้นะมีฝรั่ง มีเขมร
อ่า
มีคนไทย โอ้โห มาทาง Facebook นะ
อ่า
มาจีบผม บางทีมีบีทอกด้วยอ่ะโอ้แบบพวกคุณเอ้ย ดูหน้าผมบ้างเถอะผมเห็นหน้าอย่างนี้ก็จะหาว่าผมโอ้ พูดอะเรื่องนี้มันพูดมัน ผมรู้สึกนะว่าการล่วงละเมิด แบบนั้นอะหมายถึงว่าล่วงละเมิด ใจคอคนอะมันเป็นยังไงแบบมาจีบเราแล้วอย่างงู้นอย่างนี้คุณอยากกอดคุณนะอย่างนี้
อ่า
โอ้ย
<laughs> อ่ะ
ผมใจจะขาด
เหรอผมนี่
เออ โดนไหมโดนไหม
ผมมาส่งรูปมาเลย
เออเป็นท่อนๆมาเลย
<laughs> โอ้โหตายแล้วกู แทบจะบอกว่าโอ้บอกไม่ต้องส่งมาแล้วครับ
คือ
ผมก็มีเหตุของตัวเองก็พอแล้ว
อยากจะบ้าตาย บอกตรงพวกเราผู้ชายเต็มตัวครับ
อ่า
ไม่ต้องห่วง
อ่า
ไม่มาจีบอ่ะถ้าได้นอนกอดพี่จะคงจะอุ่นจังเลยโอ้ บอกพี่ถ้าเราคิดจะเป็นเพื่อนกันต่อนะไม่ต้องมาคุยเรื่องนี้เลย
อ่า อ่าพี่ชายสักรูป ไม่เห็นพี่
เห็นแล้วฮะ
เออ พี่เดี๋ยวไม่ใส่ครับ
อ่ะได้ยัง
ผม โอเค
มาก็ยัง
ครับ นี่อ๋อ
ไม่เป็นไรอ๋อถังขยะอยู่นี่พี่
เดี๋ยวนั่งกินกาแฟครับก็ดูเป็นคลิปวิดีโอในการเดินทางของกินเที่ยวนอนไลน์กับอันแน่ทัวร์นะนั่งทานกาแฟก่อนระหว่างรอ MR ฮอตเซียนะ ผมจะ เรียกพี่ฮอตเซียพี่ชาญชัยดีกว่าจะใช้ชื่อในchannel เขาก่อนเพราะเกิดเรียกพี่ประกอบหรือพี่อะไรเงี้ย
ไม่ถนัด
ไม่ถนัดไม่ติดปากนะเพราะว่าเอาชื่อที่เขาดังมาดีกว่านะจะได้รู้จักกันแล้วก็จะดึงเรตติ้งพี่เขาได้ไงกลับมาดึงเรตติ้งพี่เขาหน่อย <laughs> โอเคครับ
ของฮอตเซียนี่เขาดังอยู่แล้วเนาะ
ครับพี่
ของเราไม่ได้ดังหรอกแต่เราอยากให้มีคน subscribe เยอะๆ
เดี๋ยวเหมือนกันเลยเหมือนกันครับโอเคนะครับไปละ